นิทานดีๆเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักหนังสือ เรื่องนฤมลทองกลอย ภาพชาตรีศรีพลแผ้ว หนังสือมีความสำคัญและมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ เด็กๆชอบฟังนิทานและชอบอ่านหนังสือด้วยใช่ไหมคะ เราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ กุ๋งกิ๋งตัวกลมแก้มใสยิ้มกว้างทีไรเห็นฟันทุกซี่ กุ๋งกิ๋งซุกซนเริงร่าหัวเราะฮ่าฮ่าเล่นสนุกทุกที กุ๋งกิ๋งชอบร้องชอบเต้นบางครั้งก็เล่นเกมดูทีวี ทั้งวันเฝ้าดูหน้าจอนั่งอ้าปากหวอโอ้โหสนุกดี แต่พอให้อ่านหนังสือกุ๋งกิ๋งตาปรือหลับดีกว่าครอกฟี่ ตัวหนังสือเยอะแยะมากมายกุ๋งกิ๋งตาลายไม่อยากอ่านทุกที ถึงวันเกิดกุ๋งกิ๋งดีใจของขวัญชิ้นใหม่จากคุณแม่แสนดี พอแกะดูรู้ว่าเป็นหนังสือกุ๋งกิ๋งร้องฮือไม่อยากได้เลยนี่ แม่บอกหนังสือสนุกนะลูกจ๋ากุ๋งกิ๋งทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ คืนนั้นฝันเห็นหนังสือเล่มใหญ่ตัวอักษรวิ่งไล่หนีเร็วหนีหนี วันหนึ่งไปหาเพื่อนที่บ้านเห็นเพื่อนนั่งอ่านนิทานสนุกดี กุ๋งกิ๋งชอบอกชอบใจกลับบ้านเร็วไวแกะของขวัญทันที โอ้โหหนังสือแสนสวยมีรูปสัตว์ด้วยเหล่าแมลงใจดี กุ๋งกิ๋งรีบเปิดอ่านดูอะฮะอู้หูนิทานสนุกดี กุ๋งกิ๋งอ่านหนังสือทั้งวันนิทานสุขสันต์หลับสบายฝันดี ฝันเห็นเพื่อนสัตว์มากมายเจ้าหญิงเจ้าชายเล่นกันเต็มที่ คุณแม่ชวนไปซื้อหนังสือเล่มใหม่ กุ๋งกิ๋งดีใจยิ้มสดใสทันที ร้านหนังสือมีนิทานหลากหลายสนุกถูกใจรูปสวยดีดี กุ๋งกิ๋งมีหนังสือมากมายอ่านแล้วสุขใจอ่านได้อ่านดี อ่านหนังสือช่างแสนสนุกอ่านแล้วมีความสุขทุกทีทุกที มาล้อมวงอ่านหนังสือด้วยกันแลกเปลี่ยนแบ่งปันรักใคร่สามัคคี อ่านหนังสือแล้วสนุกจริงๆรู้ไหมกุ๋งกิ๋งรักหนังสือจังเลย
ว้าว นิทานเรื่องนี้ทำให้หนูอยากอ่านหนังสือมากเลยค่ะ
แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกนะคะ
แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ